ตำรวจไต้หวันตรวจเจอผ้ายันต์ไอ้ไข่ซุกอยู่กับเฮโรอีนมูลค่าพันล้านผ้ายันต์ไอ้ไข่ แคล้วคลาดโชคดีมีชัยผ้ายันต์ไอ้ไข่ทำขายหน้าให้ตายเถอะไอ้ไข่ ทำอย่างนี้เก็บไว้ไม่ได้แล้วต้องแจ้งตำรวจจับเสี่ยหนู ข้อหาฉกรรจ์เพราะกินข้าวชาวนา
งามไส้ละที่ประเทศไทยตอนนี้ไปเจอผ้ายันไอ้ไข่ไปเจอผ้ายันซุกอยู่ในเฮโรอีนที่ไต้หวันมูลค่าเป็นพันล้านเลยพระอาจารย์
ไอ้ไข่ราคาตกเรตติ้งตก ก็อีกข่าวนี้แหละ
เอาเลยครับ
แสดงว่าไอ้การที่จะอาศัยของขลังศักดิ์สิทธิ์ลึกลับ แต่ของนั้นมันเป็นของร้อน มันก็เลยทำให้คนที่คิดทำแบบเนี้ย
ครับ
ไปไม่รอดไม่ปลอดภัยถึงแม้จะชื่อพยันปลอดภัยโชคแต่ตอนเนี้ย โชคเต็มที่ร้าย
เอ๊ะผมว่านะมันอาจจะไม่ใช่ของแท้ก็ได้นะพระอาจารย์ปกตินี่ก็หูฮือฮาดังกันมากเลยนะไอ้ไข่เนี่ยผมว่าไอ้ผืนนั้นนะไอ้ที่เอาไปด้วยผมว่ามันน่าจะปลอมไหมพระอาจารย์
สงสัยมันคิดทำเองก็ได้แต่ไม่รู้แหละ
ครับ
ถ้าไอ้ไข่มันรู้มันคงแค้นเอากูไปขายได้
ทำเสียชื่อสิ <laughs> ดังมาตั้งนานมันเป็นไปได้ยังไงพระอาจารย์เนาะ
เนี่ยตอนนี้นะ
คนมันคิด
พูดถึงถ้าว่าถ้ารัฐบาล
ครับ
ไม่เอาจริงเอาจัง เราเนี่ยจะลำบากกันทั้งประเทศ เพราะว่าถ้าคนไปติดมากๆเนี่ยการงานอาชีพอะไรต่างๆมันก็แย่นี่
ครับผม
คุณรู้ไหมตอนนี้
ครับอาจารย์
จะโทษไอ้ไข่ดีหรือรัฐบาลดีก็ไม่รู้
สรุป
เรื่องนโยบาย
ครับ
ช่วยให้แจกเนี่ยไอ้ไข่ก็มีอะไรนะให้รับไหว
ขอได้ไหว้รับ
ไอ้นี่ของเขานะของเราขอไม่ให้
ไหว้ก็ไม่รับ
ไหวก็ไม่รับ
<laughs>
ต้องทำงานเองตอนนี้คุณรู้ไหมเนี่ยอาตมาชักเริ่มสงสัยว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นจะเป็นเพราะเอาละรัฐบาลเขาก็รู้ว่าสำนึกในหน้าที่ของเขาแต่ประชาชนที่ได้รับแจกคนละครึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ทำเนี่ยเขาไม่สำนึกอ่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ครับผม
คนงานในวัดมาเนี่ย มีอยู่ 2-3 คน
ครับ
มันไม่ทำงาน มันคอย search ดูว่ารัฐบาลจะเยียวยาอะไรรายการอะไรจ้องอย่างเงี้ยแล้วไม่ทำงานแล้วตอนนี้ทำไมยังสงสัยต่อไปอีกประกาศรับคนงานเนี่ยตอนแรกมาดีนะช่วงเกิดโควิดใหม่ๆมาปุ๊บเลยจน
ครับ
1,700 คนอ่ะ
ที่นี่
ที่นี่ตอนนี้เชื่อไหมไม่มีคนเข้ามาเลยบางวันคนหนึ่งสองคนบางวันเว้นไปตั้ง3 วันไม่มีมาสักคนหนึ่ง
มันจะเป็นไปได้พระอาจารย์คิดว่ายังไงครับ
แต่นี่เขาบอกว่า search ว่ารัฐบาลจะให้โครงการอะไรอีกถ้าเป็นอย่างนี้นะทั้งประชานิยมทั้งประชารัฐจะทำให้ประชาชนไทยเนี่ยง่อยเปลี้ยเสียขาทำมาหากินเองไม่เป็น อัตตาหิอัตโนนาโถคำสอนพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ครับผม
จะอันตรธานเสื่อมสูญเลย
อย่างนี้ต้องให้มันมาติดเครื่องกรองสมองจากที่นี่มันจะได้แบบมีปัญญามีความคิดไม่ใช่รอแต่รัฐบาล